สวัสดีครับทุกคนวันนี้บุ๊กจะมาทำหนึ่งในความฝันสมัยเด็กให้สำเร็จนะครับ นั่นก็คือการนั่งบอลลูนที่ประเทศตุรกีทุกคนบอกเลยว่าที่นี่มันสวยมากนะครับเพราะก็เป็นหนึ่งในจุดหมายของคนทั่วโลกเพราะเขาปล่อยบอลลูนขึ้นไปบนฟ้าเยอะมากนะครับทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูขั้นตอนตั้งแต่ก่อนขึ้นบอลลูนจนไปถึงตอนอยู่บนฟ้าแล้วว่ามันจะสวยขนาดไหนนะที่แบบคนทั่วโลกเขาอยากจะมาดูกันที่นี่นะครับก็ทุกคนเนี่ยได้ดูแล้วต้องประทับใจแน่นอนเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ จะได้นั่งบอลลูนแล้ว
เช้า
เจ็ดโมงเช้าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย เย้ถึงแล้ว บอลลูนอยู่ข้างหลังตรงนู้นนะครับเต็มเลย อันนี้เป็นที่ปามุคคาเล่นะทุกคนเพราะว่าที่ที่เราไป Cappadocia ลมมันแรงนะก่อนหน้านี้ก็เลยอดขึ้นตอนนี้จะได้ขึ้นแล้วนะครับ ของที่ Cappadocia จะเยอะกว่านี้นะครับจะปล่อยทีเดียวประมาณแบบร้อยถึงร้อยห้าสิบนะแต่ที่ปามุคคาเล่ก็รวมๆน่าจะประมาณสิบกว่าลูกนะครับอาจจะมีที่อื่นก็ยี่สิบลูกโดยประมาณแหละ สวยจังเลย นี่อยู่ตรงนู้นน่ารักเดี๋ยวเราจะไปขึ้นลูกสีฟ้ากันนะครับลูกสีฟ้าลูกนี้ เย้คุณแม่ไปเร็ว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 นึกว่าจะไม่ได้ขึ้นแล้วเพราะว่าหน้าหนาวปกติคือมันจะไม่ค่อยได้ขึ้นเลยคุณแม่รู้ไหม นั่งหาข้อมูลมาเขาบอกว่าปกติคือหน้าหนาวนี่คือแทบจะไม่ต้องมาอยากเที่ยวบอลลูนเลยแทบเป็นไปไม่ได้ โชคดีมาก อุ้ย มาหลบเร็ว มันแป๊บเดียวมากจริงๆทุกคนนี่คือบอลลูนมันกำลังจะเต็มลูกแล้วนะครับ คือมาถึงแค่ประมาณห้านาทียังไม่ถึงเลยตอนแรกมันยังไม่ค่อยเต็มลูกตอนนี้ก็คือมันลอยขึ้นมาแล้ว วู้ ตึดตึดตึด โอ้ เฮ้ย บราโวอ่ะ <laughs> ตอนลงต้องย่อแบบนี้นะทุกคน โอ้ อ่า มาม้าลอยแล้วลอยแล้ว บ๊ายบาย <laughs> ลอยแล้วลอยแล้ว โอ้ยบอลลูนมันก็เยอะอยู่นะครับทุกคนประมาณแบบสามสิบกว่าลูกได้มั้งเต็มไปหมดเลยสวยมาก คุ้มมากที่ขึ้นมา ข้างล่างนั้นคือปราสาทปุยเมฆนะครับเอ้ยปราสาทปุยฝ้ายที่เราไปเดินก็อยู่ตรงนี้นะทุกคนวันนี้ก็ไม่มีน้ำเหมือนเดิมนะครับแห้งเกือกมาก โอ้ โอ้ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้วอืมพระอาทิตย์ขึ้นเต็มดวงแล้ว มองลงไปแล้วคือ สูงมาก โอ้ยคุณแม่ขาสั่นเลยเพราะคิดว่า ตอนแรกไม่คิดอะไรเขาคิดว่ามันแบบว่าถ้าตกลงไปก็คือมันเป็นโลเลยนะเนี่ย สูงมาก เฮ้ยบินขึ้นมาวันนี้ ลองคิดดูสิว่าพื้นนี่มันหนาสักเท่าไหร่กันเชียวน่ากลัวจัง
เขาก็เขียนอยู่
<laughs> เหมือนฝันเลย สวยจัง แต่พอขึ้นมาเรื่อยๆมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วเพราะว่าบอลลูนลูกอื่นมันหายไปหมดแล้ว โหแต่ละลูกมันรีบมากเลยนะมันขึ้นไปแบบพุดพัดพุดพัดทำไมของเรามันค่อยๆขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกัน คุณแม่จบการดำเนินการแล้ว ชโยอะไร อุ้ยจะถึงแล้ว
จะติดแล้ว
เออมันเห็นพื้นอยู่ทางรูตรงนู้น
ปลอดภัยแล้วค่ะ ปลอดภัยแล้วค่ะ
โอ้ถึงแล้วมีคนมาจับ โอ้ โอ้เอาทำไมเขายืนขึ้นมาแล้วอ่ะ
ยืนยัน
ตอนตอนไม่รู้เขากำลังผลักเราไปไหนนะครับทุกคน เนี่ยดู คือมันก็ ถึงพื้นแล้วแต่เขาก็ยังดันดันเราไปไหนก็ไม่รู้ โอ้ยบินอีกหนึ่งรอบ มันขึ้นไปอยู่บนรถเลย แล้วรถก็ลากไปเรื่อยๆ ตลกมาก เออ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอยู่บนรถกระบะแล้วเหมือนกัน ทำไมเขายิงแม่นจัง โอ้ โอ้ โอ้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  มันจบแล้วทุกคน มันเหี่ยวหมดแล้ว ถึงวันจบของปาร์ตี้แล้ว บอลลูนเราเหี่ยวหมดแล้ว บ๊ายบายบอลลูน จบแล้วกิจกรรมบอลลูนของเราในวันนี้นะครับทุกคน ที่อันนี้ก็จะเป็นตอนลงนะครับ เขาก็จะมาอุ้มเราลงไป แบบนี้ อ่าน้องบิวไปก่อนเลย นี่ จุบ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  Yes.
Thank you so much. And your morning shower. Okay. Yeah, three, two, one.
Thank you. เย้ ได้แชมเปญมาอีกแล้วเชียร์ อัน ก็เป็นการปิดท้ายการบินบอลลูนแล้วนะครับ จบด้วยแชมเปญนะทุกคน อันเดียวกันกับที่เราไปนั่งตัวจี๊ปซาฟารีเลย เดี๋ยวเราก็จะ <laughs> อุ๊ยกลับโรงแรมแล้วก็เตรียมไปเที่ยวที่ต่อไปนะครับ แล้วก็ได้เป็นใบ cer สำหรับบินบอลลูนมาด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็สามารถไปบินบอลลูนได้แล้วไม่ใช่ ก็เหมือนแบบเก็บไว้เป็นของที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวก็กลับแล้ว เย้ จบแล้วคุณแม่